ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็รวมไปถึงนักเตะที่มีการแลกฟรีด้วย eFootball Point ทุกคนก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน เริ่มมาที่อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการล็อกอินครบ เจ็ด วันทุกคนรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็อีเวนท์ที่มีการแจกฟรีนะทุกคนเริ่มมาที่อย่างแรกนะครับ อันนี้คืออีเวนท์ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็จะอยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์อีเวนต์ของเจลีนะครับการแจกฟรีไอเทมเพิ่มสกิลหรือ skill training นะครับรวมไปถึง Challenge Event การแจกทองฟรี ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นะครับก็สองอีเวนต์นี้นะครับจะอยู่กับเรายาวๆถึงวันจันทร์เลยด้วยกันนะครับแต่ว่าอีกสองอีเวนต์ที่จะพูดถึงนี้ก็คือนี่แหละผล ทัวร์อีเวนต์ของการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็กฟรีหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับรวมไปถึง อีเวนต์การแจกทองฟรี ห้าสิบ ทองนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนก็มาดูกันนะครับว่าจะมีแพ็คไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างในวันพรุ่งนี้นะทุกคน เริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์เช่นกันนะครับสำหรับแพ็คของ National Team Selection ของเยอรมันนะครับนี้ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีในส่วนของวันจันทร์หน้าเลยนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนแพ็คที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้ก็คือแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Showtime Eight Crossing ครับคนนำทัพโดยเทนอเล็กซานเดอร์อโนคิเรนทริปเปียและก็ลุคชอนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ ต่อมาแพ็คที่สองคือแพ็คของ Epic Japan นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับแพ็คของ Japan คนนำทัพโดยสตอยโควิดนะครับชินจิคากาวะและก็ชนาธิปสงกระสินนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยแพ็คของ Player of the Week นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับในภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยคาริมเบนเซม่านะครับ เชียร์ซาร์คนและก็มาลิกฮัมชิกอะไรประมาณนี้นะครับ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีในส่วนของนี่เรียบคนในส่วนของ การแจกฟรีของรางวัลจาก eFootball Point นี่นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะทุกคน ก่อนนี้เลยนะครับ เมื่อผมได้กดเข้ามาดูนะครับ มันก็มีทั้ง player ทุกคนเสื้อแล้วก็ไอเทมใช่ไหมครับ ก็เรากดเข้ามาดูที่ไอเทมนะครับ มันก็มีการระบุวันหมดอายุเลยนะครับว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็คือหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไอเทมที่มีการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมจะมีอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับในส่วนของไอเทมนะทุกคน และต่อมาคือในส่วนของ player หรือว่าในส่วนของนักเตะนะครับก็จะมีนักเตะทั้งหมด สาม คนเลยด้วยกันนะครับที่จะหมดอายุไปในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือโอนาน่าทุกคนฮาคิมซีเยกนะครับแล้วก็อินยากิวิลเลียมนะครับสำหรับนักเตะ สาม คนนี้ก็คือหมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่เข้ามาแทนที่นะครับก็อาจจะเป็น ในส่วนของ Legendary อะไรประมาณนี้นะครับก็ ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นนักเตะคนไหนกันบ้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับอาจจะเป็น Epic Card เขียวคนหรือว่าจะเป็น Legendary อะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าอันนี้คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเดวิดแบ็คแฮมจะมาให้แลกฟรีนะคนนี้คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะทุกคนโอเคหวังว่าเข้าใจตรงกันนะครับและก็น่าจะมีการแจกฟรี eFootball Point กันเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับโรแบร์ปีแรสก่อนหน้านี้นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีนักเตะตำนานคนไหนที่เข้ามาให้แลกฟรีด้วย eFootball Point ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยกันนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับว่าอยากให้ตำนานคนไหนมาให้แลกฟรีกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.